แต่กระถางฉันมีดอกไม้อยู่
สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศตลาดนัดสระสี่เหลี่ยมนะครับ พ่อค้ากำลังลงของ
คนอีสานนะคะ
<laughs> ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังลงของครับ นี่เป็นร้าน gift shop ของเจ๊ดาว gift shop สินค้าก็กำลังลง ครับ ขายดีๆนะ
วันนี้ขายดีค่ะ
ครับ ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้า ครับ ของถูก ของดีราคาถูก ฝั่งนี้จะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋าของเจ๊สมพร นี่ของ เจ๊มะยมครับกำลังลง ครับ